สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้จะมาเป็นดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวก็คือ แอดนีน่าทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะ ก็วันนี้จะเป็นดวงความรักของคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ คนมีคู่ก็คือคำนิยามของคนที่หนึ่งจดทะเบียนสมรสแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็หรืออาจจะแบบมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบบางคู่อาจจะแบบ จัดงานพิธีสมรสอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่จดทะเบียนก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเรียกว่าคนมีคู่นะคะ ความเป็นผัวเมียอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ตอนนี้น่าก็ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นการอ่านดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครนะคะ แบบโดยตรงนะคะ ไม่เจาะเป็นของใครพิเศษนะ ต้อง ต้องฟังแบบมีสตินะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่คนโสดบ้างนะคะ อ่า คนโสดนะ ก่อนก่อนอื่นที่ที่จะดูดวงคนโสดนะ นี่น่าจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ สำหรับใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือของนีน่าอีกนะคะ อ่ะ โอเค มาดูราศี มีราศีใดบ้าง มีราศีเมษนะ เมษ สิงห์ กัน แล้วก็ธนูนะคะ มีอยู่สี่ราศีนี้นะ ที่จะมีบทบาทกับคุณนะคะ แล้วก็วันเกิดของเขาอาจจะเป็นวันเกิดของคุณหรือของเขาก็ได้นะคะ คนที่เกิดตรงกับวันจันทร์ วันพุธพฤหัสศุกร์ จันทร์ พุธพฤหัสศุกร์นะคะ อืม อันนี้คือวันเกิดของคุณหรือของเขาก็ได้ ทีนี้เรามาดู วันที่ วันที่ที่เกิดนะคะ อาจจะตรง กับคนที่เกิดวัน ที่สาม สี่ เจ็ด แปด สิบสาม สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบสองนะคะ อันนี้วันเกิดของคุณหรือของเขาก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ เรามาดูพลังงานของคนโสดก่อนนะ อืม คนโสด อ่า อดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงบ้าง ความรัก ความรักอดีตที่ผ่านมา อ่า ความรักอดีตที่ผ่านมาของคุณ อาจจะแบบหลายเดือนก่อนก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างอดีตที่ผ่านมานะคะ ห้าถ้วย แล้วก็ ราชินีถือถ้วย ความรักที่ผ่านมา นี่น่ารู้สึกว่า คนโสดกลุ่มนี้ราศีพฤษภ คุณน่ะเหมือน มีคนให้คุณคุยอยู่นะ เป็นความรู้สึกคิดถึง ห่วงหาอาทรอะไรอาวรณ์คนคนนี้อยู่ นะคะ แต่คนคนนี้เขาดู เขาดูเหมือนแบบไม่สนใจคุณเลย เนี่ยสองดาบกับ เก้าดาบ เหมือนเขาไม่ได้โฟกัสที่คุณเลย แต่คุณโฟกัสเขาคิดถึงเขาอะ คุณคิดถึงเขาแล้วก็รู้สึกแบบ ห่วงหาอาทรเขาตัดเขายังไม่ได้ อืม คนโสด ซึ่งนีน่ามองว่าคนโสดพฤษภอะ น่าจะแบบผ่านการมีชีวิตความรักมาแล้ว แล้วก็เผอิญว่าคนที่คุณคุยด้วย อยู่ในสถานะที่แบบ ตัดความสัมพันธ์อะไรบางอย่างจากคุณไป แต่คุณเองนะยัง move on จากเขาไม่ได้ เหมือนคุณยังคิดถึงเขาอยู่อ่ะมันความคิดถึงของจากเขาอยู่ เป็นความคิดถึงเขาอ่ะ เออ นะคะ เหตุผลอะไรที่ทำให้เขาต้องแบบเลือกที่จะแบบ ไม่ใส่ใจคุณ อืม เหตุผลอะไรตัวของเขาในตอนนั้น บางทีก็อยากรู้คำถามเนาะ <laughs> เหตุผลอะไร คือนี่รู้สึกว่าบางทีก็จะมีโมเมนต์ที่เขารู้สึกไม่สบายใจ อึดอัดใจกับอะไรบางอย่าง นะคะ บางทีเขาอาจจะเครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องงาน เรื่องการเงิน เรื่องสถานะของเขา ความไม่มั่นคงในชีวิตของเขาก็ได้ค่ะ เหมือนเขาอยากจะโฟกัสในเรื่องของรายได้ การเงิน การงาน ความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐาน เขาก็เลยไม่สนใจในเรื่องของความรัก ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกในความรักว่าคุณจะคิดยังไง อืม นะคะ เออ แล้วเขาก็เลือกที่จะ อยู่แบบนั้นของเขาอะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ อืม และในตอนนี้ล่ะ ความรักของคุณ คุณยังได้คุยกับเขาอยู่ไหมในตอนนี้ อ่ะ เดือนนี้ คุณยังได้คุยกับเขาอยู่ไหมในตอนนี้ คือน่ารู้สึกว่าคุณน่าจะค่อยๆห่างออกมาจากคนนี้แหละ แต่ว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ อืม ส่วนเขาเองอะ ดูจะไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณเลยตอนเนี้ย คิงถือดาบ อัศวินถือดาบ เหมือนเขาจะไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณเลย แล้วตอนนี้คุณมีคนใหม่ไหม อืม เมษ คุณมีคนใหม่หรือยัง คุณคิดถึงเขาอยู่นะ คุณมีคนใหม่ไหม คุณยังไม่มีคนใหม่หรอก ไม่มีคนเข้าหาคุณอยู่ แต่คุณอะบล็อก คุณไม่คุยกับใคร เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่ายังคิดถึงเขา คุณยังคิดถึงเขาอะ คุณยังตัดเขาไม่ขาด ยังคิดถึงเขา ยังอยากจะแบบ อยากกลับไป มีโมเมนต์ดีๆกับเขาคนนี้อีกอยู่ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง แต่เขาดูไม่สนใจอะนะ มันก็ไม่แฟร์กับเราสิ แบบเนี้ย ถูกไหม เพราะเราคิดถึงเขาฝ่ายเดียว ใช่ไหมคะ อืม ถ้าเป็นไปได้ คุณน่ะ กับเขา เขาจะมีโอกาสกลับมาสนใจคุณไหม กลับมามองคุณไหม ตัวเขานะ เขาจะมีโอกาสหันมามองคุณได้ไหม นี่น่ารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากจังเลย ห้าเหรียญขึ้นมา The High Pen The แล้วก็ The High Priestess รู้สึกว่าเป็นไปได้ยากมาก คือบางที เขาเดินนำหน้าคุณไปก้าวหนึ่ง แต่คุณน่ะยังเดินตามเขาต้อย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 เหมือนเขาไม่ค่อยหันมามองคุณเลย อืม เขาโฟกัสแต่เรื่องของการทำงาน ถ้าเขาไม่มั่นคงเขาก็จะไม่กลับมา ถ้าเขายังไม่มีอะไรที่เป็นหลักเป็นเป็นแหล่ง ไม่มีหลักแหล่งของเขาไม่มีหลักปักฐานเนี่ย เขาก็คงจะไม่หันมามาใส่ใจไม่หันมามองเราแน่เลยอะ่ะ เออ อันเนี้ย แต่ใจของเขามันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันมั่นคง เมื่อไหร่ที่ฉันมั่นคงนะคะ ใจของเขาบอกว่าถ้าใจเขาถ้าเกิดว่าตัวเขามั่นคงเมื่อไหร่ในเรื่องของฐานะการเงิน เขาอาจจะกลับมาหาคุณก็ได้ เพราะตอนนี้นี่น่ารู้สึกว่าแบบ เหมือนเขา ไม่ยังยังไม่มีใครอะ่ะ เหมือนเขายังไม่มีใคร ยังไม่คิดที่จะเลือกใครอะ่ะ แต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ รู้สึกดีแต่แต่ไม่ได้เปิดใจรับใครนะ รู้สึกดี อืม ไม่มีใคร ยังไม่มีใคร มองมองว่า โอกาสข้างหน้า ถ้าคุณจะรอคนคนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกัน กลับมาคุยกันในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง กลับมา เอ่อเป็นคนในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามั่นคงแล้ว มั่นคงเรื่องของฐานะการเงินการงานนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือคนโสด ก็ตอนนี้ก็คือลักษณะเหมือนว่ารอ รอคนนี้แหละ รอไปก่อนแล้วกันนะคะ เออ แต่อนาคตนี่น่ามองว่าเขาจะมามั่นคงกับเรานะคะ ก็ให้ให้เวลาเขาหน่อยละกันนะ คนโสดนะ อ่ะ อืม คิดถึงก็ยังคิดถึงแหละ แต่ว่าเขาแค่ขอเวลาเนาะ ไปตั้งหลักแค่นั้นเองแหละ ถูกไหมนะคะ คนโสดไม่ค่อยมีอะไร มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนีน่าขอดูซิว่าคุณนะคะ คำแนะนำการใช้ชีวิตความรักของคุณในตอนนี้ คุณน่าจะต้องรอเขาแหละเนาะ เพราะว่ายังไงอนาคตเขาต้องมั่นคงกับเราแน่นอน ความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้าง การรักษาใจ แน่ รักษาใจ ตอนนี้รักษาใจตัวเองก่อนนะ แล้วก็อาจจะหมายถึงเก็บใจ เก็บใจไว้รอเขา ถูกไหม เก็บใจไว้รอเขานะคะ ตอนนี้ก็คือ เที่ยวพักผ่อนสบายใจ ชิลๆไปก่อนแล้วกันนะคะ อืม ความสุข คนนี้คือความสุขของคุณ happiness นะคะ คือความสุขของคุณ แล้วก็ นี่น่ารู้สึกว่าคุณโฟกัสที่เขาแค่คนเดียวแหละ คุณคงไม่เปิดใจรับใครหรอก ตอนนี้ถูกไหม โฟกัสแค่เขาคนเดียว <laughs> รอเขาแค่คนเดียว คนอื่นไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ มีให้คุยเรื่อยๆ แต่ว่าไม่โฟกัสใครไงนะคะ แล้วคุณเองก็ ดูเหมือนกับว่า เหมือนบล็อกคนอื่นอะแต่ไม่บล็อกเขา <laughs> บล็อกคนอื่นแต่ไม่บล็อกเขาไงนะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะนะคะ ก็ในเรื่องของความรักของคนโสดนะคะ ตอนในในเดือนนี้มองว่ายังเป็นโสด แต่คุณจะรอคนคนนี้ก็รอได้ เพราะยังไงก็อนาคตมองว่าเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในเมื่อตอนที่เขามั่นคงแล้วนั่นเองนะ อ่ะ โอเค เรามาดูกันต่อคนที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง คนที่สถานะไม่ชัดเจนก็อาจจะแบบมีการคุยคุยกันมานานสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะ แต่ว่ายังไม่เปิด เออเขาเรียกว่านะ ยังไม่เปิดปากเนาะ ยังไม่เปิดปากคุยกันสักทีว่าแบบจะคบกันเป็นแฟนจริงๆจังหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูซิอารมณ์ของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ ขอดูความรักในที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ความรักที่ผ่านมาของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนที่สถานะไม่ชัดเจน อืม เก้าไม้เท้า สี่ดาบ ความรักที่ผ่านมาคุณดูเหนื่อยกับคนนี้จังเลย เหนื่อยมาก เหมือนต้องใช้ความอดทนกับคนนี้มากๆ สูงมาก ใช้จิตวิทยาคุยกับคนนี้สูงมาก และเขาเองก็ดูเหมือนเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยเปิดใจ คุยกับใครง่ายๆ ถามคำตอบคำ <laughs> อารมณ์แบบถามคำตอบคำถามมาตอบไป แค่ไม่กี่ประโยคคุยกันอะอะไรอย่างเงี้ย เออคุยกับคุณกับเขาอะแล้วมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยไง เวลาคุยกับคนคนนี้มันเหนื่อย บางทีก็ เราก็ต้องเป็นฝ่ายเขาชวนเขาคุยอะเป็นฝ่ายชวนเขาคุย เขาพอเวลาเขาแบบไม่มีเรื่องอะไรให้คุยเขาก็ไม่คุยนะเขาก็จะนิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความสัมพันธ์ในที่ผ่านในอดีตที่ผ่านมาเลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เอายังไงดีอะถ้าต้องอยู่แบบเนี้ยเหนื่อยแน่นอน จะหยุดคุยดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ จะหยุดคุยดีไหมหรือว่าเอ๊ะคุยต่อค่ะอ่าเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แต่เขาดูเหมือนจะไม่ไม่ทำอะไรเลยประมาณนี้นะคะ บางทีก็โลกส่วนตัวสูงมากบล็อกตัวเองไปเลยซะงั้นนะไม่คุยกับใครเลยก็มีอ่ะคนเนี้ย อืมนะคะอ่ะมาดูกันซิว่าในเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อ่า ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะคะอืม The High Priestess นะคะ แล้วก็ สิบไม้เท้า คุณก็ยังเหนื่อยกับเขาเหมือนเดิม <laughs> คุณยังคงเหนื่อยกับเขาเหมือนเดิมอยู่นะ ลักษณะของเขาคนนี้เป็นยังไงเนี่ย คนที่คุณคุยด้วยเนี่ย ขอดูหน่อยสิ หน้าตาเป็นยังไง สวยไหม หล่อไหม ตัวผอม ผอมๆ ตาโตๆ ยิ้มยาก คนเนี้ย เออ ผมยาวๆ ผมตรงๆนี่แหละ ผมไม่หยิกหรอกนะคะ สีผิวเขาน่าจะเป็นคนผิวโทนออกสีแบบ ผิวดำสองสี ผิวสองสีอะไรประมาณเนี้ย คนเนี้ยนะคะ ยิ้มยากมาก พอบทจะยิ้มก็ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเหมือนคนบ้าอะไรประมาณ ถ้าจะถ้ายิ้มเราคือยิ้มแบบหุบไม่ลงอะความ <laughs> รอยยิ้มน่ะ เออ จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลย ลักษณะบุคลิกของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่า คือน่ารู้สึกว่าคุณเองก็ยังอยากจะมีเขาในความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นสเปคของคุณแหละนะคะ เออ เหมือนแบบมันเป็นเหมือนอารมณ์ท้าทายว่าแบบนี่แหละยากๆนี่แหละยิ่งดีอะไรประมาณเนี้ย คุณก็ยังคงเก็บเขาไว้ในในความรู้สึก คุณก็ยังคงแบบ เวลาคุยกับเขายังคงเหนื่อยเหมือนเดิม พยายามใส่ความรู้สึก พยายามใส่ความ ความ ความเป็นตัวของคุณอะคือพยายามคุยชวนเขาคุยตลอดเวลา อยากคุยกับคนคนนี้อะก็มันมีความรู้สึกดีกับเขาคนนี้อืมนะคะ เขาเองก็เป็นคนที่แบบ หน้าที่การงานดี เพื่อนฝูงก็เยอะ ติดเพื่อนด้วยแล้วบางครั้งนะติดเพื่อนด้วยแล้วก็ที่สำคัญ บางครั้งนะนี่รู้สึกว่าเขาโฟกัสในเรื่องของการทำงานเยอะมากนะคะ เป็นคนมีเพื่อนมีกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนเนี้ยเป็นคนในสังคมหรือเปล่านะคะ เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายอะไรประมาณเนี้ยคนที่คุณคุยด้วย อืม มาดูซิว่า เดือนนี้ความสัมพันธ์เนาะตัวของเขาอ่ะคิดอะไรอยู่ในตอนนี้ ระหว่างกับคุณ เขาคิดอะไรอยู่ในตัวของคุณตอนนี้กับตัวคุณนะ เขาคิดอะไรอยู่เดวิล หนึ่งถ้วย จริงๆก็รู้สึกชอบนะแหม เหมือนกักตัวเองเนาะ <laughs> เขากักตัวเองเขาชอบเขาชอบคุณที่คุณเป็นแบบนี้แหละ คือแบบเหมือนใส่ใจเขา เออเหมือนใส่ใจเขาอืมนะคะเขาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณน่ะ ไม่มีอะไรหรอกที่เหมือนเขาอาจจะเล่นตัวไปอะไรประมาณนี้ก็ได้ มีใครไหมในความสัมพันธ์คนใหม่มีมีคนแอบซ่อนปะ อย่างที่บอกเขาเป็นคนมีเพื่อนมีสังคมอาจจะมีบ้างที่คุยคุยกับเขาอะไรประมาณนี้แบบแวะเวียนเข้ามา เอ่อ หลากหลายหน้าตาผู้คนเนาะ เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะมีคุยมีปาร์ตี้มีสังสรรค์บ้างมีบ้างนะคะแต่ในเชิงความสัมพันธ์แบบ จะให้แบบคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแหละไม่มีหรอกนะคะไม่มีเพราะว่าเขาเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงก็จริง แต่พอเวลามีปาร์ตี้เวลาที่ได้ยิ้มก็ยิ้มยิ้มอะไรประมาณนั้นพอเวลาไม่ยิ้มก็คือไม่ยิ้มเลยประมาณเนี้ยที่นีน่าบอกไปแหละนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยคุยกับใครนานๆหรอกคนเนี้ย อืม คุยกับใครได้ไม่นานอย่างที่บอกอืมนะคะอย่างที่บอกคุยกับใครได้ไม่นานมันเลยทำให้คุณอะอดทนที่จะอยู่กับคนคนนี้ได้ เออแล้วเขาก็เลยชอบคุณไงว่าคุณอะอดทนกับเขาได้ประมาณนี้ นะคะเออจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะ อืม ขอดูอีกสิ อืม ตอนนี้เขาคิดที่จะทำอะไรอยู่ไหม อืม ตอนนี้เขาจะทำอะไรอยู่โฟกัสอะไรอยู่ในตอนนี้ จริงๆเขาอะ ชอบคุณมาก แต่เขาแค่ไม่แสดงออกบางทีก็ปากแข็งบางทีก็ เล่นตัวหน่อยมีฟอร์มหน่อยอะไรประมาณเนี้ยจริงๆอะชอบมากนะปากกับใจไม่ตรงกันหรอกคนเนี้ยคนที่คุณคุยด้วยเอ้คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาปากกับใจไม่ตรงกันจริงๆน่ะอุ้ยเวลาที่เวลาคุณไม่ทักมาหรือไม่คุยกับเขาน่ะเขาอะเป็นอารมณ์โคตรแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะทักมาวะอะไรประมาณเนี้ย ใจจดใจจ่อกับโทรศัพท์มากนะจริงๆอะเป็นแบบนี้เลย แค่ไม่แสดงความรู้สึกแค่นั้นเองฟอร์มจัดนะคนเนี้ยอืมแล้วในเดือนเนี้ยเขาอะจะชัดเจนกับเราไหมวะจะขอเป็นแฟนไหมวะเออเขาอะเขาอะ อืม เดือนนี้อะ ยัง ติดติดฟอร์มเยอะอยู่ ยังเลย เขารู้สึกว่ามันเป็นความท้าทาย กับการที่ได้คุยกับคุณ คบกับคุณ แต่เขาอะ ไม่น่ารู้สึกว่าบางครั้งน่ะ เขาแอบส่องคุณด้วย บางทีแอบใส่ความพยายามที่แบบว่าแบบเฮ้ยทักมาสิ อยากคุยด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าไม่กล้าทักไปหาเราก่อน เออ ในเดือนนี้เลยมองว่าเขายังไม่ชัดเจน แต่คุณน่ะพยายาม เป็นฝ่ายลุกเข้าหาเขานะ ตอนเนี้ย อืม แล้วก็มันเป็นอารมณ์รู้สึกเหมือนแบบทำไงก็ได้สักวันหนึ่งเถอะขอให้เขาแบบใจอ่อนกับเราเถอะอะไรประมาณเนี้ย แต่เขายังไม่ชัดเจนนะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออ มันก็ดูเป็นสีสันอีกแบบหนึ่งนะ เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งอ่ะ เออ นะคะ มาดูหน่อยซิว่า อืม คุณควรจะเปิดใจให้คนอื่นดีไหม หรือว่ารอคนนี้ ควรเปิดใจให้คนอื่นไหม เข้ามาในชีวิต หรือจะรอคนนี้นะคะ เออ มันเป็นอารมณ์ยังไงวะเนี่ย โสด อืม คือน่ารู้สึกว่าคุณน่าจะไม่เปิดใจใครหรอก คุณน่าจะรอคนนี้แหละ ไม่เปิดใจใคร เพราะคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาอ่ะจะต้องมาชัดเจนอย่างแน่นอน อืม เป็นอย่างนั้นเลย เป็นอารมณ์ประมาณนั้นแหละ ยังไงก็มองว่าเขาไม่นานจะกลับมาชัดเจนกับคุณ แต่ในเดือนนี้ยังไม่ชัดเจน ก็คุยคุยกันแบบนี้ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าเดือนนี้เขาจะแอบทำอะไรเซอร์ไพรส์กับเราไหม ที่อยู่อาศัย คืออะไร ส่งข้อความมาหาคุณ ฮะ <laughs> ดูเหมือนจะขัดแย้งกับเขามากเลยนะ แต่เขาดูเหมือนจะส่งข้อความมาหาคุณก่อน เหมือนจะทักมาหาคุณก่อน เพราะเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจละ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเวลาตอนที่คุณแบบเงียบๆไป ไม่ทักมาหาเขาอะไรประมาณเนี้ย เออ จริงๆนะโคตรหลงคุณมาก แหม หลงมากเลยนะ อืม จริงๆก็ยอมให้คุณตั้งแต่แรกแล้วแหละ ตั้งแต่คุณทักมา ใจอ่อนปวกเปียกตั้งแต่แรกตอนที่คุณทักมาแหละ แต่พอวันไหนที่คุณไม่ทักไป เริ่มแล้ว เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว เอ๊ะ มันไปมีใครหรือเปล่าวะ แอบไปคุยกับใครหรือเปล่าวะ เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยไง แต่มันจะมีวันหนึ่งที่เขาจะทักมาหาคุณก่อน ส่งข้อความมาแบบสั้นๆ ไม่พูดอะไรเยอะ จริงๆเขามีแค่คุณคนเดียวแหละในใจ คนเนี้ย ปากแข็งนั่นเอง เออ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ คนที่คุณคุยด้วย อ่ะ โอเค มาดูคำแนะนำหน่อยสิ คำแนะนำการใช้ชีวิตความรักของคุณ คุณต้องกล้า กล้าหาญที่จะทำอะไรบางอย่าง ก็คือเหมือนแบบ ตอนนี้น่ารู้สึกว่าคุณต้องรักษาใจตัวเอง เพื่อรอคนคนนี้ อืม รอเขาต่อไป ปิดใจ ไม่เปิดใจใครหรอกตอนนี้ ปิดใจไม่เปิดใจรับใครหรอกตอนนี้ เพราะว่าคุณอยากได้ความชัดเจนจากเขา คุณรอความชัดเจนจากเขาอยู่นะคะ แล้วสิ่งที่คุณรอ นี่น่ารู้สึกว่ามันจะประสบความสำเร็จ ในเร็วๆนี้แหละ เพราะคุณรออะไรจากเขาอยู่ นะคะ เขาแค่ปากแข็งเองไม่เป็นไร ไม่มีอะไรนะคะ คนคนนี้นะ อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คนที่เป็นชีวิตคู่คู่ครองเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ทีนี้นะ อันนี้คือคนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูคนที่มีคู่กันบ้าง เดือนนี้เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่ เดี๋ยวนะคะ คนมีคู่ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ความรักที่ผ่านมาของคุณ คู่สามีภรรยา เดือนที่ผ่านมาหรือก่อนๆที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ห้าถ้วย ห้าเหรียญ หืม ดูไม่มีความสุขเลย เหมือนห่างกันแค่ก้าวเดียวเอง คู่ของคุณเนี่ย เออ เนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะสันโดษมากเลยนะ กับการใช้ชีวิตเนี่ย ดูเหมือนเขามีบางอย่างที่เขาอยากจะทำ เหมือนเขาโฟกัสที่จะทำอะไรบางอย่างในตอนเนี้ย เออ อ่ะ มาดูหน่อยซิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่ผ่านมามันเป็นอะไรอะ ทำไมเหมือนคุณกับเขาอะ เหมือนห่างกันแค่ก้าวเดียว เหมือนเขาจะล้ำหน้าคุณไปแล้วเส้นหนึ่งอะ อืม นะคะ อ่ะ มาดูซิความรักของคุณในปัจจุบันเป็นยังไง ตัวคุณนะ แล้วก็เขา ความรักปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง หกเหรียญ The Sun ในเดือนนี้นี่น่ารู้สึกว่าเหมือน ความรักของคุณสองคน ดูจะเต็ม เต็มรูปแบบเต็มอิ่ม แบบยิ้มแฉ่ง ดูฟูอ่ะ ดูมีความสุขมาก นะคะ มันเหมือนทุกอย่างมันมาเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันน่ะ จากที่ผ่านมาไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความสุข แต่พอมาเดือนนี้ เอ๊ะ ทำไมมัน มันดูเหมือนแบบ มันพลิกนะ มันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ มัน เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ดูเขาเองจะแบบเหมือนใส่ใจคุณมากขึ้น ดูทนุถนอมคุณมากขึ้น แล้วก็ รู้สึกเหมือนแบบว่าเขาหันมาสนใจคุณมากขึ้นน่ะ อืม นะคะ ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม นะนะ อืม คือน่ารู้สึกว่า ช่วงจังหวะหนึ่ง เหมือนคุณมีปัญหากับเขา แล้วคุณก็เหมือนแบบ เริ่มปล่อยวางอะไรบางอย่างได้ แล้วคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน พอคุณไปโฟกัสเรื่องของการทำงาน เขาก็เริ่มคิดได้บางอย่างว่าแบบ เฮ้ย เรา หาความสัมพันธ์ การเติมเต็มให้ซึ่งกันและกัน อืม อารมณ์ประมาณนี้เลย เลยทำให้เดือนนี้รู้สึกเหมือนแบบต้องกลับมาโฟกัสซึ่งกันแล้วกันแล้วอะ กลับมาโฟกัส เออ อารมณ์ประมาณนี้เลย เหมือนเต็มเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันอะเออ ไม่อารมณ์ประมาณนี้นะ นี่น่ารู้สึกว่าแบบมันดูดีอะความรักของคุณสองคน ดูไม่ได้มีปัญหาอะไร มีเรื่องมือที่สามไหมอะ มีเรื่องของมือที่สามไหมเข้ามาทำให้พวกคุณมีปัญหาไหม มีไหม ไม่มี ไม่มี เขาเป็นคนที่รักอิสระ รักสันโดษ รักการเที่ยว รักการเดินทาง เป็นคนที่แบบสนใจใฝ่ใจ เอ่อ ใส่ใจในเรื่องของการเรียนรู้คนเนี้ย อืม ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สาม และคุณเองก็ดูจะไม่ค่อยกังวลในเรื่องของมือที่สามเลย ไม่ค่อยมี อืม เพราะคุณเป็นคนที่ใจกว้าง นี่รู้สึกว่าคุณเป็นคนใจกว้าง พอเวลามีอะไรคุณกับเขาก็จะคุยกันเคลียร์กันตรงๆ เออ เหมือนจับเข่าคุยกันเคลียร์กันตรงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ในเดือนนี้ มันเลยทำให้ต่างคนก็เหมือนแบบ เออ เขาเรียกว่านะ เปิดใจ เปิดอกคุยกัน ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะอะไรประมาณเนี้ย อืม อันนี้คือความรักของคุณในเดือนนี้ ถ้าถามถึงความรู้สึกความรักเขามีให้เราแบบเต็มร้อยเลยไหมอ่ะ ว้าว สิบถ้วย อืม สิบถ้วยทำ อ่า สิบถ้วยแล้วก็ทำพแลน เขารักคุณนั่นแหละ เขาเปลี่ยนใจจากคุณไม่ได้หรอก แล้วคุณเองก็รู้สึกว่าคุณรักเขา แล้วคุณก็มีความสุขที่อยู่กับเขา ตอนนี้คุณโฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องของเขา แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ เป็นความรักที่มีความสุขมาก เติมเต็มให้ซึ่งกันและกันมาก ชาวราศีพฤษภ นี่น่า นี่น่ามองว่าเดือนนี้คุณสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ไม่ได้มีปัญหาง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ย ถกเถียงกันไม่มีนะคะ อืม เติมเต็มซึ่งกันและกันนะ ซาบซ่าน ความรู้สึกชีวิตคู่นะคะ เกี่ยวก้อยเดินไปด้วยกัน เนี่ย เห็นไหม และเขาก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนแบบ คือเขาดูแลตัวเองมากขึ้นเยอะมากเลยนะ เพื่อคุณ อืม นะคะ เขาคอยให้คำปรึกษาดูแลคุณนะคะ ใส่ใจคุณจริงๆ แล้วก็ยังรู้สึกว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามาก ที่เขาขาดไม่ได้ อืม ที่เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ อืม อันนี้คือเขาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในเดือนนี้เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณไหม เฮ้ย butterfly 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 ผีเสื้อ อืม ในเดือนนี้เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณไหม คือน่ารู้สึกว่าเขาน่าจะมีบางอย่างอยากจะคุยกับคุณ อืม มีบางอย่างที่จะอยากจะคุยกับคุณนะในเดือนนี้ เหมือนเขามีเรื่อง เอ่ออะไรบางอย่างที่คิดอยู่ในสมองของเขาอะ เออเหมือนเขาคิดอะไรบางอย่างอะอยากจะคุยกับคุณมาก อืมแต่ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์อะอืมหรือบางคู่อาจจะเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการ ออกรถก็ได้ <laughs> บางคู่ อาจจะแบบมีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยว พาคุณไปเที่ยวเซอร์ไพรส์ไปเที่ยวหรือบางคู่จะแบบว่าวางแผนในเรื่องของการออกรถ เอออย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะอาจจะคุยกันชวนกันไปออกรถกันเถอะไปอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นภาพรถขึ้นมานั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ คำแนะนำการใช้ชีวิตคู่ของคุณนะ ความกล้าหาญ ความกล้าหาญคืออะไรอะความกล้าหาญเดี๋ยวนะ แล้วก็อะไรอะ เป็น ความเงียบสงบภายในจิตใจ อืม ความสงบอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึก นะคะ ความรักความเสน่หา จริงๆนีน่ามองว่าเขารักคุณแหละนะคะ ไม่ได้มีใครเลย ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะ ก็เป็นพลังงานดีๆนะคะ ของคนมีคู่นะคะ ก็มีประมาณนี้แหละนะคะนี่ก็จะให้กำลังใจทุกๆคนทุกๆคู่นะคะ ก็พยายามอยู่ในศีลห้านะคะ เพื่อฐานดวงชะตาความรักของแต่ละคู่เนาะโอเค ให้กำลังใจกันประมาณนี้นะคะ ในค่ำคืนนี้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ